คุณรุจิกรใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ตั้งใจมาทำอะไรเอ่ย
ผ่าฟันคุดครับ
อ่าฟันคุดมีอาการอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
มีโรคประจำตัวอะไรไหม
ไม่มีครับ
ทานยาอะไรเป็นประจำไหมครับ
ไม่ครับ
แพ้ยาอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
สูบบุหรี่ไหมครับ
ดูดเพนพอร์ตไฟฟ้าครับ
อ๋อสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้สูบบุหรี่มวนใช่ไหม
ไม่ไม่สูบครับ
อ่าคือไม่เคยสูบบุหรี่มวนมาก่อนแต่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรที่ทำให้เรามาสูบบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ลองจากของเพื่อนก่อนครับแล้วก็
อ่า
ชอบกิน
อืม
ก็เลยดูดมาเรื่อย
อืมเรามั่นใจในความปลอดภัยของบุหรี่ไฟฟ้าไหมครับ
ๆไม่ขนาดนั้นเห็นข่าวบ่อย
อ๋อไม่ขนาดนั้นอืม แล้วแล้วชนิดที่สูบมีนิโคตินไหมครับ
มีครับ
มีนิโคตินรู้ไหมครับว่านิโคตินมันทำให้เราติด
รู้ครับ
รู้แล้วการที่เขาติดเนี่ย บริษัทเขาอยากให้ซื้อซ้ำถูกไหมการที่เขาใส่นิโคตินคือเขาต้องการให้เราซื้อซ้ำ สุดท้ายเราก็ ควักเงินซื้อถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าระหว่างสูบบุหรี่ไฟฟ้ากับไม่สูบคิดว่าอันไหนดีกว่ากัน
<laughs> ไม่สูบ
เอาไม่สูบแล้วเรามีความคิดไหมครับว่าเราไม่สูบดีกว่า
ก็มีนะแต่ว่า
อ่าดีครับ แต่ผมว่าเมื่อกี้เราบอกเราติดกลิ่นใช่ไหม
ใช่
เนาะติดกลิ่น อันเนี้ยแหละส่วนหนึ่งคือเขาทำให้เราชอบด้วยการติดกลิ่นใส่สีใส่กลิ่น แต่ที่แรงกว่านั้นคือเขาใส่นิโคตินตัวนิโคตินจะทำให้เราอยากและอยากใช้ไปเรื่อยๆถ้าเรายังใช้ไปเรื่อยๆเราก็จะเสียตังค์ไปเรื่อยๆและต้องการสูบมากขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นไปได้หมออยากให้ หยุดสูบบุหรี่ไฟฟ้าดีกว่าเนาะ แต่ทางนี้ทางนั้นเราก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแหละว่าเราจะควักตังค์ให้เขาไปเรื่อยๆเป็นเหยื่อเขาไหม เนาะไม่มีใครบังคับ เราได้เนาะแต่หมอเชียร์ให้เราแบบไม่สูบดีกว่ามันไม่ได้โอเคมันอาจจะทำให้เรารู้สึกดีแต่แต่ถ้านึกถึงผลระยะยาวมันอาจจะส่งผลเสียได้แล้วมันก็เริ่มมีงานวิจัยออกมาแล้วว่ามีคนป่วยเพราะการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเนาะเนาะลองดูครับลองกลับไปตัดสินใจดูครับเนาะ
โอเคครับ
โอเคครับ